เริ่มแรกนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องมีต้นมะเขือเทศค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ มันฝรั่งค่ะ ตอนนี้มันฝรั่งยังเป็นหัวอยู่นะคะ เราก็จะเอามันฝรั่งมาปลูกในกระถางเล็กก่อนค่ะ แล้วก็เอาดินใส่นะคะเสร็จแล้วก็เอามันฝรั่งนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เอาดินกลบข้างบนค่ะเสร็จแล้วเราก็รดน้ำด้วยค่ะ พอมันฝรั่งโตแล้วนะคะ เราก็เอามันฝรั่งปลูกในกระถางค่ะเสร็จแล้วรดน้ำด้วยค่ะ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะมาเสียบกิ่งค่ะเพื่อนๆนะคะ เราจะเสียบกิ่งต้นมะเขือเทศ บนต้นของมันฝรั่งนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างนะคะเพื่อนๆนอกจากมีต้นมันฝรั่งแล้วนะคะ มีต้นมะเขือเทศนะคะ ก็มีเทปนะคะสำหรับต่อยอดต่อกิ่งนะคะ แล้วก็มีใบมีดที่สะอาดนะคะ เราใช้แอลกอฮอล์เช็ดด้วยนะคะ จะได้ไม่มีเชื้อโรค เรามาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้กิ่งนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดใบออก แล้วก็ตัดต้นออกมาครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบข้างล่างเราก็ตัดออกบ้างนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วที่เราได้นี้นะคะ เราก็ผ่าครึ่งลงไปประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ผ่าตรงนี้ดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดค่ะ สำหรับต้นมะเขือเทศนะคะ เราก็ตัดมาครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเป็นยอดที่เราจะนำไปเสียบยอดนะคะ เราก็นำยอดนี่มาตัดแต่งกิ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตัดใบล่างออก ก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ต่อมานะคะเราก็ ตัดแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะเสียบกิ่งนะคะเพื่อนๆ เอาด้านล่างก็เป็นแหลมๆค่ะ บางๆนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเสียบยอดแล้วค่ะ เอาใบมีดนำก่อนก็ง่ายนะคะ เพราะว่าตอนเสียบยอดก็จะได้ ง่ายเนาะ เพราะว่าตรงยอดเนี่ยมันบางมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเสียบลงไป ก็จะมีรูปร่างเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เราก็เอาเทปที่เราได้ตัดไว้นะคะ มาพันค่ะ พันรอบๆนะคะ ค่อยๆพันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มัดไว้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ที่เราพันเทปค่ะเพื่อนๆ ก็เพื่อกันน้ำเข้าไปนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ทำในช่วงที่เวลาอากาศเย็นเนาะ หรือในวันที่มีเมฆเนาะไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะ เพราะว่า ยอดของมะเขือเทศของเราเนี่ยเราตัดมานะคะ มันก็จะค่อนข้างจะอ่อนแอค่ะ แล้วก็ระเหยน้ำได้ง่ายนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราต่อกิ่ง ได้สามกิ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อลดการสูญเสียน้ำเนาะเราก็จะตัดใบออกเป็นบางส่วน เราจะเอาถุงพลาสติกครอบนะคะ เพื่อป้องกันฝนเนาะน้ำฝนนะคะ แล้วก็เพื่อให้อุ่นๆนะคะ แล้วก็ยอดเราจะได้ติดไวๆ แล้วก็ใช้ไม้ไผ่ค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไป สามมุมสี่มุมก็ได้นะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วเราจะเอาถุงพลาสติกครอบข้างบนค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาอัปเดตเป็นช่วงๆค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เอาถุงพลาสติกครอบข้างบนนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ สามวันแล้วค่ะที่เราได้เสียบยอดมะเขือเทศนะคะ บน ยอดของมันฝรั่งนะคะ ทั้งสามยอดนะคะ มียอดเดียวที่อาการดีกว่าเพื่อนเนาะยอดนี้นะคะ ดูมีชีวิตชีวาหน่อยนะคะ อีกสองยอดก็ค่อนข้างจะเหี่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็คลุมถุงพลาสติกอีกต่อไปค่ะเพื่อนๆ คลุมไว้ก่อนเนาะ แล้วเราจะมาอัปเดตเป็นช่วงๆค่ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วค่ะ เราก็จะมาเปิดถุงพลาสติกออกค่ะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสภาพที่เราได้เสียบยอดมะเขือเทศบนยอดของมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นี่มีหลายยอดเลยนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาดูนะคะว่ายอดไหนเป็นยอดมะเขือเทศนะคะ ยอดนี้ค่ะเป็นยอดมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นยอดมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆมันก็มียอดของมันฝรั่งอันนี้เป็นยอดมันฝรั่งนี่เราจะตัดออกนะคะเพื่อนๆ มียอดของมันฝรั่งเหมือนกันเราจะตัดออกค่ะ อันนี้ก็ยอดมันฝรั่งเราจะตัดออกนะคะจะได้ รู้ว่ายอดมะเขือเทศเป็นยอดไหนนะคะเพื่อนๆ ยอดนี้เป็นยอดมันฝรั่งนะคะเราจะตัดทิ้งค่ะเพื่อนๆ เรามาดูยอดมะเขือเทศที่เราเสียบไว้บนยอดของมันฝรั่งด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยใบมะเขือเทศนะคะ ก็ดูเหมือนว่ามีสุขภาพดีนะคะเพื่อนๆใบเขาก็เป็นสีเขียวนะคะ ตอนแรกที่เราทำเนี่ยค่ะใบมันก็จะเหี่ยวนะคะยอดมันก็จะเหี่ยวตอนนี้เนี่ยยอดก็ตั้งตรงขึ้นนะคะ ก็ดูมีสุขภาพดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเอาถุงพลาสติกออกเราก็เก็บไว้ในร่มก่อนสัก สองสาม วันค่ะ ให้เขาคุ้นเคยกับอากาศก่อนค่ะ หลังจากสองวันค่ะตอนนี้ใบมะเขือเทศของเราก็ดูมีสุขภาพดีนะคะ วันนี้เราก็เอาออกแดดนำไรบ้างนิดหน่อยค่ะ หลังจากเราเอาถุงพลาสติกออกได้หนึ่งอาทิตย์ค่ะวันนี้เราก็จะมาเอา พลาสติกที่เราพันตรงเสียบยอดออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆแกะออกค่ะเพื่อนๆ เราเสียบยอดสามกิ่งนะคะ กิ่งนี้เนี่ยรู้สึกใบจะเหลืองนะคะ ไม่ติดนะคะ แล้วก็จะตัดส่วนนี้ออกค่ะ ตอนนี้ก็เหลือสองกิ่งค่ะเพื่อนๆ กิ่งที่หนึ่งกับกิ่งที่สองนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้ยอดมะเขือเทศที่เราได้เสียบบนต้นมันฝรั่งเนี่ยเขาก็มีดอกตูมออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ดอกตูมนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะคะว่าต้นเขาเจริญเติบโตดีนะคะ อีกต้นหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ อันนี้จะดอกเล็กหน่อย ค่อนข้างจะดูยากนะคะ ดูข้างบนสุดนะคะ ดอกตูมก็เริ่มออกมาแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราดูภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆยอดมะเขือเทศนะคะเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ เนื่องจากมะเขือเทศพันธุ์นี้เป็นแบบพันธุ์เลื้อยเนาะ เราก็ใช้ไม้ไผ่ค้ำนะคะเพื่อนๆ เขาต้องมีไม้ค้ำค่ะ ไม่อย่างนั้นต้นอาจจะหักได้เนาะ เราก็ใช้เชือกค่ะเพื่อนๆ มัดลำต้นของมะเขือเทศนะคะ ติดกับไม้ไผ่นะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนื่องจากต้นนี้มะเขือเทศของเรานะคะ เขาก็แข็งแรงแล้วนะคะ เราก็นำมาไว้ในที่โล่งนะคะ ในที่มีแสงแดด ให้เขาได้รับแสงแดดอย่างน้อยนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมง หรือตลอดวันก็ได้ค่ะ เขาก็จะได้แข็งแรงนะคะ ออกดอกออกผลดี แล้วก็มะเขือเทศที่ออกมาก็จะมีรสชาติดีด้วยค่ะ พอถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ดอกมะเขือเทศเราก็เริ่มบานค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกมะเขือเทศนะนะคะ อีกต้นหนึ่งก็มีดอกตูมออกมาค่ะ ก็จะเริ่มบาน เป็นบางส่วนนะคะ มีดอกเดียวที่บานนะคะ อีกดอกหนึ่งก็จะบานประมาณวันพรุ่งนี้เนาะ นี่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ เรามาดูมะเขือเทศของเรานะคะ ที่เราได้เสียบยอดบนยอดของมันฝรั่งนะคะ ตอนนี้เขาก็มีมะเขือเทศออกมาแล้วค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ นี่พวงล่างสุดนะคะ อันนี้ก็มีอยู่สองต้นนะคะ มีสองกิ่งนะคะ นี่ต้นที่หนึ่ง แล้วก็ต้นที่สอง ต้นนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มีมะเขือเทศออกมาแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ข้างบนก็มีดอกออกเพิ่มขึ้นมาค่ะพอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ตอนนี้มะเขือเทศของเราก็สุกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านล่างที่เราได้เสียบยอดมะเขือเทศนะคะ บนยอดของมันฝรั่ง เราก็ยังเห็นเป็นเทปสีขาวๆใสๆอยู่นะคะ ขยับขึ้นมาค่ะอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศพวงแรกนะคะ เขาก็เริ่มสุกแล้วเนาะ เราก็มีสองกิ่งนะคะ สองยอดเนาะนะคะ อันนี้พวงแรกนะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ ขนาดนะคะ ของมะเขือเทศก็ใช้ได้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน อันนี้พวงแรกก็เริ่มสุกแล้วค่ะนะคะ ขึ้นมาพวงที่สองนะคะ อันนี้เป็นพวงที่สองค่ะอันนี้ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ พวงนี้เนี่ยมีหลายลูกหน่อยนะคะ สุกแล้วก็มี ยังดิบๆก็มีนะคะ อันนี้ก็อีกยอดหนึ่ง อันนี้ก็สุกนะคะ แล้วก็ถ้าเรามองขึ้นไปด้านบนเนี่ย ก็ยังมีผลที่ยังเป็นสีเขียวอยู่ อันนี้ก็ยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูมันฝรั่งนะคะ ซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของกระถางนะคะ ขอบด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ มันฝรั่งที่เราคุ้ยดินออกนะคะ ก็มีอยู่สามหัวค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้หัวที่สองนะคะ แล้วก็หัวที่สามอยู่ด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะคะ ว่าเราสามารถปลูกพืชสองชนิดในกระถางเดียวกันนะคะ ก็เป็นการประหยัดเนื้อที่ด้วยนะคะ เราก็สามารถ เอายอดของมะเขือเทศเนี่ยมาเสียบบนยอดของมันฝรั่ง ด้านล่างเนี่ยเราก็จะได้ทานมันฝรั่งนะคะ ด้านบนเนี่ยเราก็จะได้ทานมะเขือเทศแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำดูค่ะ